สวัสดีครับช่างดอยโซล่าเซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ชุด on grid นะครับ ชุด 3.3 กิโลวัตต์นะครับชุดนี้ช่วยประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 2,000 บาทนะครับเป็นชุด 3,300 วัตต์นะครับ เนี่ยวันนี้เราตั้งที่แม่โจ้ครับเชียงใหม่ครับบ้านคุณหมูนะครับ วันนี้เป็นหลังคา CPAC ครับ นี่ครับ บนหลังคา CPAC นะครับขั้นตอนแรกเราต้องทำการวัดระยะก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเปิดแผ่นหลังคาครับเพื่อยึดตัว loop clamp ลงไปครับ ตัว loop clamp ก็จะไว้ ยึดสำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ทำการวัดระยะก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเปิดแผ่นหลังคาขึ้นมาครับเพื่อยึดตัว loop clamp นะครับ ติดตั้งให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับประหยัดคุ้มค่าคืนทุนแน่นอนครับระบบ โซลาร์เซลล์ on grid นะครับ วันนี้ เปิดแอร์ตอนกลางวันครับ 24,000 BTU ครับ1ตัวครับหรือว่า 12,000 BTU 2ตัวครับเหมาะสมสำหรับชุดนี้ครับประหยัดค่าไฟสูงสุดได้เลยครับเดือนละ 2,000 บาทนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการยึดตัว loop clamp นะครับ นี่ครับตัว loop clamp ครับ จะยึดกับตัวแปนะครับเนี่ยแปจะวิ่งยาวเลยนะครับตรงนี้ครับเสร็จแล้วก็จะเกี่ยว loop clamp ลงไปครับ เสร็จแล้วก็ล็อกลงไปให้แน่นนะครับ นี่ครับจะแน่นหนาครับเสร็จแล้วเราก็จะนำแผ่นหลังคานะครับลงมาปิดครับ นี่ครับ เรียบเนียนครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับ กำลังทำการยึดตัว loop clamp นะครับทุกขั้นตอนครับ ทุกตำแหน่งครับแล้วก็จะทำเหมือนเดียวกันนะครับนี่ครับเปิดแผ่นหลังคาครับเสร็จแล้วใส่ตัว loop clamp เข้าไปครับ ล็อกเข้าไปครับแน่นหนาครับ ง่ายๆครับแต่ว่าแน่นหนาครับผม ไม่มีทางหลุดแน่นอนครับเสร็จแล้วเราก็นำแผ่นหลังคาลงมาปิดครับนี่ ประมาณนี้ครับขั้นตอนการยึดตัว loop clamp นะครับนี่ครับหลังคาก็จะเรียบเนียนครับไม่โก่งขึ้นมานะครับ นี่ครับหลังคาต้องไม่โก่งครับ เช็คชัวร์ครับต้องแน่นหนานะครับ นี่ครับถ้าเรายึดตัว loop clamp เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำรางเลียวครับ ขึ้นมายึดติดกับตัว loop clamp ที่เรายึดกับตัวแปรไว้แล้วนะครับตรงนี้ครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมด6แผงนะครับก็จะใช้รางเลียวครับ ยาวประมาณ6.90 เมตรนะครับ นี่ครับ ยึดรางเดียวนะครับ2แถวนะครับแถวข้างล่างแล้วก็แถวข้างบนนะครับตอนนี้ครับ นี่ครับเราติดตั้งชุดรางเดียวนะครับเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้ครับเช็คชัวร์ครับ นี่ครับว่าแน่นหนาครับ ไม่หลุดแน่นอนครับตัวนี้ครับ เราใส่ loop clamp ครับเข้าไปแล้วครับ ครับเสร็จรางเดียวครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับเราทำการเดินท่อนะครับ บนฝ้าเพดานนะครับใต้หลังคาครับแล้วก็เดินเป็นท่อเหล็กนะครับตรงช่วงโค้งช่วงงอก็เป็นเฟกเหล็กกันน้ำนะครับ ตอนนี้กำลังทำการร้อยสายลงไปนะครับ วันนี้เราใช้สาย PV เบอร์ 4 สแควร์มิลนะครับ นี่ครับ2เส้นครับสีแดงสีดำนะครับติดตั้ง1 string ครับแล้วก็มีสายกาวครับสายทองแดงเบอร์ 10 1เส้นนะครับ นี่ครับตอนนี้กำลังสอดสายไปที่ชุดควบคุมนะครับ ชุดควบคุมอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ในห้องครับผม นี่ครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับ เราทำการติดตั้งนะครับเดินสายครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราทำการเข้าหัว C4 นะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบครับ เข้าหัว C4 เป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับฝั่งขั้วลบจะเป็นตัวเมียครับ นี่ครับ ใส่ pin ครับ เข้าที่คีมย้ำครับเสร็จแล้วสอดสายเข้าไปครับ นี่ครับย้ำหัวให้แน่นครับ เสร็จแล้วเช็คครับ นี่ครับ จะไม่หลุดนะครับ เสร็จแล้วใส่หัว C4 เข้าไปครับ นี่ครับดันเข้าไปให้สุดครับ เสร็จแล้วจะดึงไม่ออกนะครับเช็คชัวร์อีกทีครับ นี่ครับแน่นหนาครับเสร็จแล้วใส่ยางรองกันน้ำครับ นี่ครับล็อกท้ายครับ นี่ขั้นตอนการล็อกหัว C4 ครับด้านหน้าก็อยู่กับที่ครับตรงหัวครับล็อกด้านท้ายนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับฝั่งขั้วลบครับเข้าหัวตัวผู้นะครับนี่ครับเช็คพินด้านในครับจะเห็นเป็นสีเงินเงินครับตรงนี้ครับ เช็คท้ายครับแน่นหนาครับเสร็จแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งครับก็เข้าหัว C4 เป็น ตัวเมียครับ ฝั่งขั้วบวกนะครับเพราะว่าที่แผงโซลาร์เซลล์ครับฝั่งขั้วบวกจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ครับเสียบพินเข้าไปที่คีมย้ำครับเดิมครับ สอดสายเข้าไปครับ นี่ครับสายขั้วบวกครับจะเป็นสีแดงนะครับ ย้ำให้แน่นครับ นี่ครับเช็คชัวร์ครับดึงไม่หลุดครับ ใส่หัว C4 เข้าไปครับ เช็คครับหมุนออกมาเช็คอีกทีครับ ว่าแน่นหนาครับ นี่ครับถ้าแน่นแล้วจะดึงไม่ออกครับใส่ยางรองกันน้ำเข้าไปครับ ล็อกท้ายครับ นี่ครับจับหัว MC4 ครับ แล้วก็ล็อกท้ายเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเข้าหัว C4 ครับฝั่งนี้ขั้วบวกครับเข้าหัวตัวเมียครับ นี่ครับตัวเมียจะไม่มีเดือยนะครับเช็คพินด้านในครับ นี่ครับเช็คท้ายครับโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับแผง580วัตต์ยี่ห้อ PSI ครับ bifacial ครับรับแสง2ด้านนะครับฝั่งนี้ด้านหลังครับ ฝั่งนี้ด้านหน้าครับนี่ครับเหมือนกันเลยครับรับแสงได้ทั้ง2ด้านครับแรงดันอยู่ที่ประมาณ 40-50 โวลต์นะครับ นะครับตอนนี้ 44.9 ครับผมนี่ครับรับแสงด้านหลังนะครับตรงนี้ครับแรงดันก็ยังได้ครับ นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับรุ่นใหม่ครับนี่ครับได้ฉลากเบอร์ 5 ครับจากกฟผ.ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ นี่ว่าผลิตไฟได้เต็มประสิทธิภาพนะครับได้5ดาวครับเป็นแผง tier one ครับ tier 1ครับ ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ครับผมวันนี้เราติดตั้งทั้งหมด6แผงครับก็ทำการวัดแรงดันทั้ง6แผงเลยนะครับเนี่ยครับตอนนี้กำลังจะทำการขึ้นติดตั้งแล้วนะครับ นี่ครับขั้นตอนนี้ครับขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับแผงที่1ครับขึ้นมาแล้วครับ นะแผงที่1ครับ ใช้ตัว N clamp นะครับในการยึดจบของแผงนะครับยึดแผ่นแรกและแผ่นสุดท้ายครับตัวนี้ครับ
เจ๊เดี๋ยวเนี่ย
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับแผ่นที่1ครับนี่ครับ
เก่งขนาดนั้น
มาแล้วครับแผ่นที่2ครับ นะแผ่นที่2ครับ วันนี้เราต่ออนุกรมกันทั้งหมด6แผงนะครับ
ปัดมือขึ้น
ช่วงต่อระหว่างแผงครับเราต่ออนุกรมกันนะครับตรงนี้ครับรัด cable tie ครับไว้ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ให้ชุดหัวC4ครับโดนแดดโดนฝนโดยตรงนะครับเพื่อความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วแล้วก็เอาแผ่นลงมาครับ นี่ครับ
ของเขาดีจริง
ช่วงต่อระหว่างแผงครับก็ใช้ตัว mid clamp ครับในการยึด
หนึ่งสองสาม
จับระหว่างแผงครับ
สาม โอเคครับ ขี่นี่ตึกจ้ะ
นี่ครับทุกแผ่นครับแล้วก็เล็งระยะครับ
ฟังไว้โอนให้ผมครับ
เล็งแนวเชือกครับ
ตก
นี่ครับ ถ้าตรงก็ล็อกเลยนะครับ
หนึ่งหัว
นี่ครับถ้าตรงก็ล็อกเลยนะครับ
ล็อกครับ
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับแผ่นที่2ครับ ทุกแผ่นครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันทุกขั้นตอนนะครับ
ถ้าจะพุ่ง
วันนี้ติดตั้งทั้งหมด6แผงครับ แผ่นที่3ครับขึ้นมาแล้วครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ทำเหมือนเดียวกันครับ นี่ครับแผงรุ่นใหม่ครับ bifacial ครับรับแสง2ด้านนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ด้านหลังนะครับเหมาะสำหรับหลังคา metal sheet ครับสีอลูซิงค์มากเลยครับผลิตไฟได้เพิ่มขึ้นนะครับ 5-10% นะครับ แต่ในนี้เป็นหลังคา CPAC นะครับก็สะท้อนแสงได้นิดหน่อยนะครับนี่ครับแสงกระทบครับ ลงหลังคาสะท้อนขึ้นไปครับผลิตไฟได้เพิ่มขึ้นประมาณ 3-5% ครับ ประโยชน์ก็ระบายความร้อนใต้แผงได้ดีครับนี่ครับ
พี่ตัวหาคนเดียวเลย
ไม่มีความร้อนสะสมในแผงนะครับ ก็ แสงกระทบข้างบนก็สะท้อนลงมาข้างล่างเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ข้อดีของ แผงรุ่นใหม่ครับ bifacial ครับรับแสงสองด้านครับแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีครับ ทำให้ผลิตไฟได้เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับทุกแผ่นครับแล้วก็เล็งระยะครับแนวเชือกครับ แผ่นที่4ครับขึ้นมาแล้วครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมด6แผงนะครับ
ใจเปลี่ยนใจเซี่ยวเวีย
ตรงนี้ครับใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็ ล็อก cable tie ครับ สาย cable tie ที่เราใช้นะครับทนอุณหภูมิได้ 80-85 องศานะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ 40-50 องศานะครับ สาย cable tie ครับรัดแน่นหนาครับแน่นอนครับถ้าไม่ดึงครับ จะอยู่แบบนี้ตลอดไปนะครับ ไม่มีกรอบแตกแน่นอนครับผมเพราะว่าไม่โดนฝนนะครับไม่โดนแดดด้วยครับ แต่ว่าอุณหภูมิใต้แผงก็ต้องมีอยู่แล้วครับแต่ไม่เกิน60องศาแน่นอนครับ เดี๋ยวแผ่นที่5ครับมาแล้วครับ นี่ครับทุกแผ่นครับเราเล็งระยะครับแนวเชือกครับให้ตรงกันหมดนะครับนี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับแผ่นที่6ครับแผ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับ วันนี้เราจะตั้งทั้งหมด6แผงครับ นะครับ
พี่เอามาไปเอาไปของเขามากับเบอร์ขึ้นนะ
ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ เราใช้ cable tie ครับรัดช่วงต่อหัว MC4 ครับต่ออนุกรมกันทั้งหมด6แผงครับวันนี้ครับนี่ครับใช้ cable tie ครับ รัดใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับ ไม่ให้ชุดหัว MC4 ครับ ไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนโดยตรงครับเพื่อความปลอดภัยครับ และยืดอายุการใช้งานนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำแผ่นหลังคาลงมาครับจะนำแผ่นโซลาร์เซลล์ลงมาครับ นี่ครับ ตรงช่วงต่อระหว่างแผงครับก็จะใช้ตัว mid clamp ครับในการยึด จับระหว่างแผงครับเหมือนเดิมครับตัวนี้ครับ อุปกรณ์ mounting PSI ครับจะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบแผงนะครับนี่ครับ หมุดเล็กๆครับนี่ครับ
ได้แล้ว
นี่ครับเสร็จแล้วก็เล็งระยะครับแนวเชือกครับ
อ้าวล็อกบน พี่กุ้งขึ้นหน่อย
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้
ละเต้า ช่วยด้วยมัน
6แผงครับ ตัวยึดจบของแผงครับ ก็จะเป็นตัว mid clamp เป็นตัว end clamp นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวไอ้ใครไม่รู้
นี่ครับ ตัวยึดจบของแผงครับ end clamp ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด6แผงนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการเชื่อมต่อชุดสายกาวนะครับเข้ากับตัวล็อกกาวครับ กับชุดรางเดียวตัวนี้นะครับ
พี่กุ้ง
นี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งชุด ล็อกสายกาวนะครับตัวนี้ครับตัวล็อกสายกาวครับ นี่ครับ สายกาวที่เราใช้นะครับวันนี้ครับสายทองแดงเบอร์10นะครับ ตามมาตรฐานของการไฟฟ้าครับสายทองแดง เป็นสายกาวต้องเป็นเบอร์6ขึ้นไปนะครับตอนนี้เราใช้สายเบอร์10นะครับ เนี่ยตัวล็อกสายกาวครับก็จะล็อกลงไปกับชุดรางเดียวนะครับอย่างนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะล็อกลงไปให้แน่นครับตรงนี้ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ครับตัวล็อกสายกาวนะครับจะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงที่ขอบรางครับ ตัว end clamp ครับก็จะมีหมุดเล็กๆอยากลงที่ขอบรางครับ อยากลงที่ขอบแผงครับชุดนี้ครับจะสื่อถึงกันหมดครับ นี่ครับ ชุดขอบของแผงโซลาร์เซลล์ครับใช้ตัว mid clamp ครับก็จะหยักลงที่ขอบของแผงครับ จะสื่อถึงกันหมดครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์ครับ ก็จะรั่วลงดินเลยนะครับไม่ทำอันตรายกับผู้ใช้งานครับอุปกรณ์ก็จะได้ไม่พังเสียหายนะครับ เราจะยึด ตัวล็อกสายกาวครับที่เป็นชุดรางเดียวครับทั้งหมดครับ เราติดตั้งชุดรางเดียวกี่เส้นครับก็ต้องล็อกสายกาว ทุกอันนะครับ นี่ครับใส่ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ ตัวล็อกสายกาวครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะทำการยึดสายกาวลงไปนะครับเราต้องปอกให้เห็นสายทองแดงก่อนนะครับก่อนที่จะล็อกลงไปครับ นี่ครับปอกให้เห็นสายทองแดงครับเสร็จแล้วก็ล็อกลงไปครับ
เนี่ยเส้นข้างได้ตุย
นี่ครับ ยึดทางแถวข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ เนี่ยครับรูดสายให้ตึงครับ เสร็จแล้วก็ปอกให้เห็นสายทองแดงครับ แล้วดึงให้ตึงครับ ครับล็อกลงไปให้แน่นครับเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการยึดสายกาวนะครับ นี่ครับขั้นตอนการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับบนหลังคาครับงานบนหลังคาเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงมาทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตู้ combiner และชุดอินเวอร์เตอร์ในห้องควบคุมนะครับ ครับตอนนี้ครับ เรากำลังทำการติดตั้งชุดควบคุมครับตัว combiner ครับแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตอนนี้ติดตั้งชุดรางไวเวครับลงมาที่ชุดควบคุมแล้วนะครับ เดินสายจากแผงโซลาร์เซลล์ครับลงมาแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับสาย PV ครับ กำลังทำการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ตู้ combiner ครับตัวอินเวอร์เตอร์ครับผม ตอนนี้กำลังทำการติดตั้งนะครับตัวนี้ตู้ consumer ลูกค้าครับ
อ๋อถ่ายวีดีโอไปนี่เหรอเนาะ
นี่ครับตอนนี้ครับเราติดตั้งนะครับเดินสายครับเสร็จเรียบร้อยครับทำการทดสอบระบบนะครับตอนนี้ครับ ชุดนี้ครับเป็นตู้ combiner ครับเบรกเกอร์ DC ครับฟิวส์ DC ครับสายกันฟ้า DC ครับชุดนี้ควบคุมแผงโซลาร์เซลล์ครับ string ที่1ครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ AC ครับ เบรกเกอร์ RCBO ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับตัวนี้เป็นสายกันฟ้า AC ครับเวลามีฟ้าผ่าไกลๆครับจะรั่วลงดินไปเลยนะครับ นี่ครับชุดนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับทำการเชื่อมต่อครับเข้ากับที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้โซลาร์เซลล์ครับผลิตไฟแล้วนะครับ600 วัตต์ครับผม วันนี้ไม่มีแสงเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดครับตัวนี้เป็นสายจากแผงโซลาร์เซลล์ครับชุด DC ครับตัวนี้เป็นสาย CT กันย้อนครับตัวนี้ตัวเช็ค Wi-Fi ครับดูแอปพลิเคชันผ่านมือถือนะครับชุดนี้เป็นชุดไฟ AC ครับที่ขนานเข้ากับการไฟฟ้าครับโซลาร์เซลล์ครับจะผลิตไฟนะครับเสร็จแล้วจะผลิตไฟย้อนเข้ามาที่ชุดควบคุมครับ ตู้คอน sumer ในบ้านลูกค้าครับตัวนี้ครับ เนี่ยเราใส่เบรกเกอร์ตัวนี้ไว้ครับเนี่ยครับ20 แอมป์ครับเสร็จแล้วครับชุดโซลาร์เซลล์ก็จะผลิตขนานเข้าไปที่ชุดการไฟฟ้านะครับแต่ว่าไม่มีไฟย้อนกลับแน่นอนครับเพราะว่าสาย CT ชุดนี้ครับเราป้องกันครับจะผลิตไฟเท่าที่ใช้งานเท่านั้นนะครับถึงโซลาร์เซลล์จะผลิตได้เยอะนะครับ จะไม่ผลิตเกินครับจะผลิตเท่าที่ใช้งานภายในเท่านั้นนะครับผมตามมาตรฐานของการไฟฟ้าครับเราติดตั้งชุด CT ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการ ติดตั้งครับเสร็จเรียบร้อยครับทดสอบระบบครับเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวก็ทำการเก็บงานครับปิดฝารางปิดฝาตู้นะครับ ตอนนี้ครับเราทำการเก็บงานครับเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับชุดนี้นะครับ เป็นระบบโซลาร์เซลล์ชุด on grid ครับประหยัดค่าไฟได้สูงสุดเดือนละ 2,000 บาทนะครับเป็นชุด 3,300 วัตต์นะครับยี่ห้อ PSI ครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับ580 วัตต์นะครับแผงรุ่นใหม่ครับ bifacial ครับรับแสง 2 ด้านนะครับ วันนี้เราติดตั้งทั้งหมด 6 แผงนะครับวันนี้เราติดตั้งที่บ้านแม่โจ้ครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผมบ้านคุณหมูครับ ขอบคุณคุณหมูครับและครอบครัวครับที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับบริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเท็มครับเราเช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับขอบคุณคุณหมูครับและครอบครัวที่เรียกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับผมติดตั้งโซลาร์เซลล์ต้องช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับขอบคุณครับ